ทิศใต้คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศดาวทิศตะวันตกเฉียงใต้มุ่งสู่ทิศตะวันออก ค้าต่าง
เพื่อนเป็นคนแนะนำมานะครับ ได้ดูทีวีที่อาจารย์ออกเกี่ยวกับเรื่องของวิชาฮวงจุ้ยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนก็พูดว่า อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่มีความต้องการอยากจะถ่ายทอดวิชาความรู้เนี่ยให้กับคนจริงๆนะโดยไม่ปิดบัง ตอนนี้อย่างผมเองเนี่ยถ้าพูดถึงว่าเคยศึกษามาไหมก็เคยอ่านหนังสือมาบ้างครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ได้มาแล้วมาสัมผัสแล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์ให้เต็มที่นะครับ แต่เหินดาวนี่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าวิชาเหินดาวนี่เป็นอย่างนี้ แล้วจะมีผลอะไรกับเรามากน้อยแค่ไหน แต่เท่าที่ดูสถิติอะไรเงี้ยหรือคนพูดกันก็บอกว่าเป็นวิชาซึ่งค่อนข้าง ถ้าคนเป็นแล้วเนี่ยไปแก้ได้ถูกจุดแล้วก็จะดีมากเลยฮะ อันนี้ก็ถือว่าการอบรมครั้งนี้ก็ประทับใจครับ
หมายถึงว่าได้ดูรายการของอาจารย์มาระยะเวลาหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้เคยเชิญอาจารย์ไปที่บ้านเพื่อจะไปดูฮวงจุ้ยที่บ้าน แล้วก็สนใจเพราะว่ารู้สึกว่าฮวงจุ้ยมันเป็นการหลักที่อิงวิทยาศาสตร์พอสมควรนะครับ แล้วพอแต่ว่าไม่มีความรู้อะไรมาก่อนเลย แต่พอมาเรียนก็ได้อะไรเยอะมากๆครับ ได้การเหินดาว ได้รู้ว่าทิศไหนที่เหมาะกับปีของเรา แล้วก็ได้รู้ว่าจะทิศทางตั้งบ้าน ตั้งประตูเข้าบ้านยังไง ตั้งน้ำที่ไหน ตั้งศาลพระภูมิติจุเอียะหรือว่าตั้งประธานของบ้านที่ไหนครับ ก็มาเรียนครั้งนี้ก็ได้ประสบการณ์ที่เยอะมากๆครับ
ครับ
เรียกว่าขอขอบคุณลูกศิษย์รุ่นที่ 8 ของอาจารย์ด้วยที่มาแชร์ความรู้ประสบการณ์ให้เราฟังกันครับ
ใช่ อย่างคุณ พิคเนศวรนี่ก็เป็นเพื่อนของพิธีกร
อืม ครับ
ที่ผมจัดรายการช่อง TCC TV ทุกวันจันทร์นะฮะเนี่ยเวลาช่วงเย็นๆ
อืม
4 โมงถึง 5 โมงเย็น
ครับ
คือพิธีกรผมบอกว่าอาจารย์มงคลเนี่ยท่านเป็นผู้ให้
ครับ
ก็เลยชวนคุณพิคเนศวรเนี่ยมาเรียน ซึ่งท่านเป็นนักโหราศาสตร์นะครับเนี่ย
อืม ครับ
เปลี่ยนชื่อดูดวง เสร็จแล้วก็อยากจะใฝ่ฝันเป็นสิงแส ตอนนี้ก็สมความปรารถนาละ เสร็จแล้วคุณชานนท์เนี่ย
ครับ
คุณแม่ของท่านเนี่ยมีที่ดินนะครับอยู่นครพนมเนี่ย3 วันเนี่ยดูไม่หมด ท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับนะทานส่งลูกชายขึ้นมาเรียน
อืม ครั่บ
ซึ่งลูกชายท่านจบมาจากออสเตรเลียเนี่ย แล้วก็วันนั้นหลังจากเรียนจบนะฮะก็ลองไปวางทิศทางเนี่ยให้กับเพื่อนของท่านเนี่ยซึ่งเป็นร้านขายยาปรากฏวันหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
จาก 3-4 พันบาทขายได้ถึง10,000 กว่าบาท ท่านก็เลยบอกว่ามันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ แต่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อ มันเป็นความจริงนะฮะ
ครับอาจารย์ครับเรียกว่าเป็นที่ทราบกันดีครับคุณผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของรายการที่เปิดสายรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านแต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรากันครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ เหนือคำบรรยายนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการทำนายเนี่ย
ครับ อืม
ต้องลิขิตชะตาพยากรณ์ท่านทำนายด้วยหลักของวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดและเวลาตกฟากแต่ถ้านะครับไม่รู้เวลาเกิดท่านก็คงดูไม่ได้ดังนั้นการดูดวงชะตาชีวิตต้องคำนึงนะครับถึงหลักต่างๆเหล่านี้แล้วก็ท่านมีความแม่นยำถึง
ครับ อืม
99 ดีกว่าอย่าบอกว่า100ถ้าบอกว่า100เดี๋ยวหาว่าเวอร์กันไป
ครับ
ทดสอบดูสิครับนะกับลิขิตชะตาพยากรณ์โดยอาจารย์นิชาพัฒน์โรจน์รัตนทรัพย์ที่เบอร์ 0819291656 และเบอร์หนึ่งนะครับ 0819891656 แม่นยำทุกคำทำนายนะครับลิขิตชะตาพยากรณ์
อืม เรียกว่านอกจากลิขิตชะตาพยากรณ์แม่นแล้วอาจารย์มงคลของเรายังแม่นอีกครับอาจารย์1กรกฎาคมนี้
นะฮะ คือ เราใช้หลักในการที่จะเป็นการช่วยเหลือกันดีกว่านะฮะเพราะว่าหลังจากที่ผ่านมาแล้วเนี่ย
ครับ อืม ครับ
คนเราเนี่ยก็ต้องมีที่อยู่อาศัย
อืม
นะครับไม่ใช่นอนริมถนน
อืม
นะฮะคือควรที่จะมีความเป็นอยู่อย่างมั่นคงเราถึงให้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์ตัวนี้นะครับ
ครับ และครั้งนี้ครับอาจารย์เรียกว่าได้ผู้โชคดีจากทางบ้านที่ได้รับเข็มทิศจากอาจารย์เป็นสายแรกแล้วครับสวัสดีครับ
มาแล้วนะฮะ
สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
ยังอยู่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอะไรครับ
ครับ
พัทรนันท์ค่ะ
พัฒนันเหรอฮะ
ค่ะ
ถามเลยครับคุณพัฒ
ค่ะอยากจะสอบถามว่าถ้าเกิดเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นชื่อสามีแต่ว่า <coughs> ในทะเบียนบ้านนี่ภรรยาเป็นเจ้าบ้านนี่จะดูที่แบบเจ้าของบ้านคือคนไหนอะคะ
คืออย่างนี้ผมเรียนให้ท่านทราบก่อนเลยนะครับคนที่หาเงินเข้าบ้านมากที่สุดคือใคร
ค่ะ ค่ะ
คุณเป็นแม่บ้านหรือคุณออกไปทำงานด้วย
อ๋อเป็นแม่บ้านอะค่ะ
อย่างนั้นต้องให้สามีครับ
อ๋อ
ต้องหาจุดส่งเสริมสามี
อืม
หาจุดส่งเสริมแม่บ้าน <laughs> แม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆเงินไม่มานะครับต้องหาจุดส่งเสริมพ่อบ้านคนที่หาเงินเข้าบ้านมากที่สุดเป็นการช่วยเหลือค้ำจุนคนในบ้านดังนั้นเนี่ยหาท่าสำคัญโดยใช้หลักปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดและเวลาตกฟาก
อ๋อ ของสามีค่ะ
นะครับ ถึงจะรู้ว่าส่งเสริมเขานะครับในทิศทางไหน
อ๋อค่ะ
นะครับ
ครับ
เอานะฮะ
ทิศค่ะทิศหน้าบ้านนี่จะหมายถึงว่าเรามองออกไปนอกบ้านใช่ไหมคะ
ทิศหลังบ้านครับโดยมองจากหน้าบ้านมาหลังบ้าน
อ๋อ
ครับคือมัน opposite กันตรงข้ามกันเพียงแต่เราไม่ต้องการให้ไปยืนไว้ในบ้านเนี่ยแล้ววัดทิศทางนะฮะ
อ๋อก็คือถือว่า
อืม
คือมันจะไม่มีความแม่นยำทีนี้ถ้าองศาไม่แม่นแล้วไม่ละเอียดแล้วคุณวางดาวก็ผิดพอผิดแล้วนะครับผลดีก็กลับกลายเป็นเสีย
อืม
ครับ
ดังนั้นออกมายืนตรงนอกบ้านแล้วมองเข้าไปตรงประตูบ้านนะครับด้วยการใช้เข็มทิศนี่ก็ได้คุณโชคดีแล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
คุณเดี๋ยวเอากลับไปแล้วโทรหาผม
อืม
กล้องยิงหน่อยครับกล้องไปไหน
คุณพัฒนา
ค่ะ
นะฮะเห็นเข็มทิศแล้วนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วคุณวัดขนานกับตรงหน้าประตูโดยห่างออกมาประมาณ2 เมตรนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็หมุนตรงนี้หมุนได้ให้ทิศเหนือไปตรงสีแดง
ครับ
นะครับทิศใต้ตรงสีดำเสร็จแล้วอ่านขีดข้างในเนี่ยข้างหลังมันจะมีขีดสีแดงๆตัดกันในช่องสีส้มที่กี่องศาเสร็จแล้วคุณโทรมาถามผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าผมเป็นอาจารย์ใจดี
ค่ะ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
อาจารย์ใจดีตอบแล้วต้องไม่คิดตังค์นะครับ
เรียกว่าต้องไปวัดองศาให้มันถูกต้องก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาถามคำถามโทรมาสอบถามกับอาจารย์ได้เลยครับคุณพัฒนัน
ใช่ ถูกต้องครับ ขอบคุณมากนะครับที่ชมรายการตอนนี้มีคุณจิรวัฒน์
ครับสวัสดีครับคุณจิรวัฒน์ครับ
นะครับ
สวัสดีครับท่าน
ครับ
นะฮะ
อาจารย์มงคลครับผม
ครับผมถามเลยครับคุณจิรวัฒน์
อ่า ครับผมพอดีอยากจะเรียนสอบถามท่านอาจารย์มงคลว่าเป็นอย่างนี้ครับผมรู้สึกว่าแบบของผมเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องสุขภาพและชีวิตไม่ค่อยดีเลย
อ่าฮะ
ทั้งที่ว่าแบบว่าก็กตัญญูต่อแม่นะครับผม
ครับ
และดูแลแม่เป็นอย่างดี
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ของผมอะ <laughs> เตียงนอนผมซึ่งมันไม่ได้เป็นห้องที่เป็นสัดส่วนนะครับและ
อยู่ใต้คาน
นอนอยู่ใต้คานด้วย
เอาใต้คานย่อมไม่ดีแน่นอนคุณถึงแม้มีฝ้าปิดก็แล้วแต่นะครับ
ครับ ครับผม
ทีนี้ผมอยากจะรู้ว่าคุณเกิดปีอะไรก่อนคุณจิรวัฒน์
ของผมเนี่ยนะฮะถ้าเป็นของคนไทยมัน
คุณเกิดเดือนอะไรครับ
10มกราครับผม
มกรา
แต่ของคนจีนน่าจะเป็นปีมะเมียครับอาจารย์
อ่าฮะ คือยังไม่เข้าตรุษจีนนะครับ
ครับใช่ครับผม
เท่ากับเป็นปีเก่าอยู่ยังไม่เข้าปีใหม่
ใช่ครับเป็นวันที่10มกรา 10ก็เลยไม่ทราบว่าจะคิดเป็นปีม้าหรือปีแพะ
เท่ากับปีม้านะฮะ เดี๋ยวพศอะไรนะคุณอีกขอปฏิทินผมนิดหนึ่งพศครับ
ครับผม
พศ2510
2510เกิดวันที่ครับ
วันที่10เดือนมกราครับอาจารย์
วันที่10มกราคมคุณยังอยู่ปีมะเมียครับนะครับของคุณเกิด วันอังคาร
อืม
นะฮะ วันอังคารมะเมียเนี่ยหันหัวนอนทิศใต้ซะ
อ๋อครับ
นะครับหลีกเลี่ยงคาน นะฮะหลีกเลี่ยงคานซะไม่นั้นมันทับคุณเนี่ยคานมันเป็นของหนักมันเกิดกระแสอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายคุณไม่ค่อยดีถึงแม้คุณเป็นลูกกตัญญูผมขอนับถือยกให้2นิ้วเลย
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
นะครับ คนกตัญญูเนี่ยทำอะไรเนี่ยย่อมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ครับ
ยังไงเนี่ยนะครับเราคงเป็นนะครับมิตรที่ดีต่อกันในการดูรายการทีวีช่องนี้นะฮะมีอะไรโทรถามผมได้นะฮะไม่ต้องกลัวเห็นคนมีหนวดนะครับ
อืม
ครับ
บางคนบอกไม่กล้าโทรเพราะว่าอาจารย์มีหนวดเนี่ยหน้าดุจังเลย
ครับ อ่า
แต่จิตใจเป็นดาวศุกร์ครับเป็นคนใจดี
ก็ชอบดูรายการของท่านอาจารย์มงคลมากแล้วติดตามดูมาเกือบแทบตลอดเลยอยากจะโทรมาตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่
นะฮะ อ่าฮะ ครับ โทรเหอะนะครับ
ค่อยอยากกล้าครับท่านอาจารย์
โทรแล้วก็เราก็จะได้ ปรึกษากันนะครับมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันเพราะเราเป็นคนไทยเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะฮะ
ท่านอาจารย์ครับแล้วตอนนี้พอดีว่ามันที่ผมนอนใต้คานแล้วจะแก้ยังไงครับอาจารย์
นอนใต้คานเนี่ยนะครับหาแผ่นซีดีสะท้อนมันขึ้นไป
ครับ
นะครับเอาไว้บนสมมุติตรงนี้เป็นฝ้า นะครับฝ้าด้านบน
ครับ
เอาซีดีไว้บนนี้ด้านเงาสะท้อนคานขึ้นไปเข้าใจไหมครับ
อืม
สมมุติตรงนี้เป็นซีดีตั้งไว้บนนี้ นะครับแล้วตรงนี้เป็นด้านใต้ของฝ้าที่มือผมถือ
อืม
ครับ
สะท้อนมันป้องกันไว้ก่อน
ครับ
นะครับ เอาคุณจิรวัฒน์มีอะไรแล้วเดี๋ยวโทรมาหาผมอีกทีตอนนี้มีสายรอเกรงใจเขา
ครับครับ ได้ครับผมครับขอบพระคุณมากครับท่านอาจารย์
ครับขอบคุณครับคุณจิตวัฒน์ครับสวัสดีครับคุณขวัญจิตครับ
ส่งสายมาเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสอบถามอาจารย์เลยครับ
ถามเลยครับ
คือจะสอบถามเรื่องบ้านนะคะคือว่า
อ่าฮะ
บ้านนะคะมันแต่ก่อนนั้นมันใช้เป็นโรงงานแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีงาน
อืม
ตอนนี้ทั้งช่วงหน้าบ้านประตูเข้าบ้านนะคะ
ครับ
ตรงช่วงประตูนะมันเป็นทางที่ว่าประมาณสัก แค่รถหกล้อเข้าได้นะคะเพราะว่าเป็นที่ที่ว่าเข้ามาประมาณสัก
อ่าฮะ
10 เมตรก็ถึงประตูหน้าบ้านมีบ้านหลังใหญ่เขาปลูก อยู่หน้าบ้านนะคะคือสูงมากคือเงาเขาจะตกมาทับบ้านเลยค่ะ
อ่าฮะ มาทับบ้านคุณ
แล้วช่วงทางเข้าก็จะเป็นมุมโบสถ์นะคะ
นะฮะ เดี๋ยวมีบ้านหลังใหญ่เงาทับบ้านคุณแล้วด้านหน้ามีอะไรป่ะครับ
ด้านหน้าช่วงก่อนที่จะเข้าทางก็จะมองเห็นหลังคาโบสถ์นะคะ
หลังคาโบสถ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ระยะไกลไหมครับ
ไม่ไกลอะค่ะเพราะว่า
นะฮะ
ถ้ามีงานอะไรที่วัดก็ได้ยินเสียงตลอดเลยนะคะ
อ๋อครับผมอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่าเสียงเป็นพลังงานอย่างหนึ่งในเชิงฮวงจุ้ย
อืม
แล้วก็ตึกสูงหรืออะไรเนี่ยถ้ามันข่มเราถูกนะครับมันทับถูกมาถือว่ามันเป็นการกดทับ เกี่ยวกับความเป็นอยู่ภายในบ้านเช่นเดียวกัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับการแก้ไขบางคนบอกโบราณอย่างไรใช้กระจกเว้าลองทดลองใช้ดูสิครับนะคือฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นศาสตร์และศิลป์มันเป็นของโบราณมาหลายพันปีกระจกเว้าส่องมันเลยนะฮะเข้าใจไหมครับ
อืม ครับ
ค่ะ
อ้าวทดลองดูถ้ามีอะไรยังกังขาอยู่โทรมาหาเบอร์ผมได้ 080-456-1674 แล้วเราจะร่วมกันแก้ไขปัญหานั้นๆนะครับ
กระจกเว้านี่เอาตั้งอีตรงไหนคะ
ตรงที่มันทำลายคุณนะไม่ว่าจะเป็นจุดไหนนะครับเนี่ยเอากระจกเว้าส่องให้มันมีสภาพหัวกลับซะเข้าใจไหมครับ
อ๋อค่ะ
อ๋ออะไรนะครับ <laughs> ไม่ต้องอ๋อนะครับต้องคิดตามผมไป นะฮะ
ก็เอาไว้ช่วงเพราะว่าตรงผนังบ้าน
ครับ
ก็เอาตั้งได้เลยใช่ไหมคะ
ด้านนอกสิฮะด้านนอกนะฮะอยากจะแบบว่าป้องกันเราต้องไว้ด้านนอกเพื่อส่องไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
ด้านรั้วบ้านน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ ส่องไปหาคู่กรณี
โอ้ถ้ารั้วบ้านมันจะไม่เห็นนะคะเพราะว่ารั้วเราต่ำกว่าเขา
ชั้นสองก็ได้ฮะชั้นสองบ้านของเราอ่ะนะ
บ้านหนูชั้นเดียวค่ะคือเขาถมดินขึ้นสูงอะค่ะ
ชั้นเดียว เหรอเอาอย่างนั้นคุณก็ต้องเอาไว้ตรงชายคาบ้านก็ได้นะฮะ
ชายคาบ้านค่ะ
เอา นะเอาไว้ให้สูงที่สุดแล้วก็ส่องไปดังนั้นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ
มันอยู่ที่การสังเกตถ้าบุคคลใดเนี่ยนะครับ อยากจะสอบถามโทรมาถามผมได้นะฮะ
อืม
คือถ้ามีปัญหาอะไรเราต้องช่วยกันร่วมกันแก้ไขแต่ถ้าดีที่สุดวันที่1กรกฎาคมเรามาเจอกันให้ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้วถ้าเต็มแล้วอาจารย์ก็ปิดบัญชีเป๊ะเลย
อืม
นะฮะวันที่1กรกฎาคมตรงกับวันอาทิตย์นะฮะอาทิตย์เหลืออีก2สัปดาห์เท่านั้น
ครับ
เราก็จะเจอกันแล้วตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
อืม
นะฮะแล้ววันนี้คุณทิศวัฒน์บอก
ครับ เรียกว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมเรียกว่าเราสามารถติดตามรับชมกับรายการได้ทางช่อง
Facebook หน่อย
MV เลย MVTV Variety นั่นเองครับ
อ่าฮะ
และอีกหนึ่งช่องทางครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ที่ Facebook ครับ เพียงพิมพ์เข้า www.facebook.com/mongkol9 นั่นเองครับ สามารถถามคำถามเรื่องราวต่างๆ แม้จะเป็นคลิปวิดีโอหรือเป็นคำถาม และสามารถดูรายการย้อนหลังได้ที่นี่ที่เดียวและทุกครั้งเลยครับ
ครับ ใช่ถ้าจะดูเพิ่มก็ไปดูวันอังคารนะฮะที่ช่องไทยวิชั่นเวลา
ครับ
1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มรายการนี้ดีนะครับมีดวงกับฮวงจุ้ย
ครับ
ดูทั้งดวงดูทั้งฮวงจุ้ยแต่คนนี้ดูฮวงจุ้ยแต่อาจารย์นิยาพัฒน์จะดูดวงนะครับวันอังคารนะครับเนี่ยเจอกัน
เรียกว่าสนุกสนานกันไปตามๆนานานะอาจารย์
คือดูไม่เต็มอิ่มก็ไปดูอีกช่องหนึ่งนะครับทุกวันอังคารเวลา
ครับ
1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มถ้าไม่อิ่มอีกก็ไปดูวันศุกร์นะครับ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นที่ช่องไทยสตาร์ทีวี
ครับ
PRD 5ถ้าไม่เต็มอิ่มก็ไปดูช่อง TCC TV นะครับแต่นั่นเป็นระบบอะไรนะฮะ KU band แต่3ช่องนี้เป็น CU band นะครับดังนั้นวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการวันนี้ให้คุณอิกทิศวรรณปิดรายการดีกว่า
ครับ ครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าวันนี้ได้รับความรู้ต่างๆอย่างมากมายครับเกี่ยวกับเรื่องราวการแก้ไขฮวงจุ้ยและทุกอย่างมีทางแก้ไขและทางออกครับความรู้ย่อมควบคู่คุณธรรมเป็นสิ่งที่เราควรยึดไว้ในการใช้ชีวิตและการดำรงชีวิตนะครับวันนี้ผมทิศวัฒน์
นะครับ
พัตรานนท์และอาจารย์มงคลมงคลประพฤติต้องขอลาไปก่อนกลับพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ